สวัสดีครับ ผมกรุงบุญเฮงครับ เรียกว่าเฮงเฉยๆก็ได้ครับ กับรายการ Magic Easy to Do ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวครับผม อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ มันเขียนว่า Magic Prop ครับ ก็คือนั่นแหละครับ Magic Prop ครับ ผมออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ โอเคครับ เรามาดูของข้างในกันนะฮะ ของข้างในก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะฮะ มันเป็นเครื่องปริ้นนะครับผม ที่คนไทยเขาจะเรียกว่าเครื่องปริ้นนะฮะ ก็จะมีกล่องที่เอาไว้ปริ้นแบงค์นะครับ เครื่องปริ้นแบงค์นะฮะ แบงค์เครื่องปริ้นนะครับผมหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีแบงค์นะครับผม แบงค์กระดาษเปล่าๆนะครับ กับแบงค์แบงค์ปลอม แบงค์กาโมนะครับหนึ่งอันนะฮะ เราสามารถเอาไปเล่นกับแบงค์จริงก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู แล้วก็จะมีวิดีโอให้ดูด้วยนะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็จะมีคู่มือในการเล่นนะครับผม ก็จะเป็นเรียกว่า instruction นะครับผมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เข้าใจง่ายครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะฮะ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะฮะ ก็จะมีชิ้นนี้นะฮะ แบบนี้ แบงค์กับกระดาษเปล่าหนึ่งใบนะฮะ โอเค แล้วไปดูวิธีการเล่นที่ผมเล่นดูกันครับเป็นไงบ้างครับผม เป็นมายากลที่เล่นง่ายใช่ไหมครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนก็เล่นได้นะครับ เรามีขายนะครับ สามารถสั่งซื้อเราได้นะครับผม เป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้นะฮะ ตัวนี้อยู่ราคาที่ สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ทุกคนก็เล่นได้นะครับ สามารถเล่นได้อย่างแบบ ก็คือเล่นกับใครก็ได้นะครับผม เอาแบงค์อะไรก็ได้นะครับ มาเปลี่ยนแบงค์เหมือนที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับผม อ่า ถ้าซื้อเกินห้าชิ้นขึ้นไปนะครับ เราก็จะส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ไปดูกันคลิปหน้านะครับ เจอกันสวัสดีครับ